สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังเข้ามาเยี่ยมชม
Did you get ready in the dark or something?
ช่องทาง YouTube ของแอมอยู่ตอนนี้นะคะ ฝากลูกค้าเข้าไปกด ติดตามให้แอมอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับวันนี้เนาะมี
'Cause you look like a beautiful nightmare.
โอกาสนะคะได้รีวิวรถส่งมอบนะคะ เป็นรถยนต์ของ Ford รุ่น XLT นะคะคันนี้ที่ลูกค้าจองผ่านช่องทางของออนไลน์มาจากจังหวัดชัยภูมิกันเลยนะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะเดินทางมารับรถพรุ่งนี้เช้านั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านนี้นะคะ ให้ความไว้วางใจเนาะแล้วก็จองผ่านช่องทางของออนไลน์มา แล้วก็สั่งแต่งผ่านช่องทางของออนไลน์มาด้วยเช่นกันนะคะ แล้วเราก็อัปเดตชุดแต่งให้ลูกค้าดู เป็นระยะระยะเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่
Don't judge me. Just wish you knew.
ต่างจังหวัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าลูกค้าท่านนี้เนาะ ดีไซน์สไตล์ การแต่งของลูกค้าจะตรงใจกับลูกค้าท่านอื่นหรือไม่นะคะสำหรับ
That's just like you.
รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น XLT เนาะแล้วก็มาพร้อมกับตัวชุด Wide Body นะคะทางด้านหน้าและก็ด้านหลังเนาะแล้วก็มาพร้อมกับ ยางขอบ สิบแปด อันนี้ลูกค้าเป็นคนเลือกเองนะคะ ว่าจะใช้ยางขนาดเท่าไหร่เนาะแล้วก็รวมถึงชุดแต่งอ c เซสซอรี่ทั้งหมดลูกค้าก็เป็นคนเลือกเองด้วยทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูกันนะคะว่าในส่วนของด้านหน้าจะสวยแล้วก็เท่ขนาดไหนนะคะสำหรับชุด Wide Body นะคะ ก็อย่างที่แอมเคยรีวิวไว้ในทุกๆคลิปนะคะ ด้านข้างของตัวรถนะคะจะขยายกว้างมากขึ้นนะคะ ประมาณ สี่ สี่ นิ้วนะคะทำให้รถดูใหญ่มิติรอบรถจะขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ จะเท่แล้วก็จะสูงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็รวมถึง ชุด กระจังหน้านะคะที่เห็นเด่นๆชัดๆตรงนี้เนาะลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าจะเอาฟอนต์ภาษาอังกฤษสีอะไรนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นโทนดำด้านทั้งหมดนั่นเองนะคะ แล้วก็รวมถึงแผงด้านใต้นะคะ อันนี้ ลูกค้าก็ยังให้เราทำเป็นสีดำด้วยเช่นกันนะคะตำแหน่งไฟตัดหมอกยังมีให้เหมือนเดิมนะคะสำหรับชุด Wide Body เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ จะมีสัญลักษณ์ไฟตัว C ที่อยู่ด้านหน้านะคะ เห็นเด่นชัดมากๆด้วยเช่นกันเนาะแล้วก็รวมถึงไฟ แอล อี ดี สาม ดวงนะคะ อันนี้ลูกค้าก็เลือกให้เราติดให้นะคะ เป็นแสงสีส้มนะคะ เลือกได้เช่นกันว่าจะเอาแสงสีส้มหรือสีขาวนั่นเองนะคะ แล้วก็รวมถึงอะคริลิกที่ติดบริเวณฝากระโปรงด้านหน้านะคะ เป็นเรนเจอร์สีดำเงานะคะ เพื่อให้รถดูหล่อแล้วก็รถดูเท่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็รวมถึง อีกชิ้นหนึ่งนะคะที่จะขาดไม่ได้เนาะแล้วก็เป็นตัวสกรูฝากระโปรงทรงฟิตนะคะ อันนี้ทำเป็นสี two-tone ให้ลูกค้านะคะทำสีดำด้านตัดสีดำเงานั่นเองนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวแรดอันนี้นะคะ ที่เพิ่มมิติของตัวฝากระโปรงให้ดูดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ สำหรับไฟหน้านะคะ ปกติของรุ่น XLT นะคะ จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ธรรมดาเนาะจะไม่มีไฟ running daytime ให้อันนี้ เราทำการเปลี่ยนเป็นไฟ running daytime ให้นะคะ เพิ่มครีบฉลาม สาม ครีบเข้าไปตรงด้านหน้าด้วยนะคะ เพื่อให้ ไฟหน้าดูมี มิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูเท่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็รวมถึงวงแหวนนะคะ แบบกลมนะคะ หรือว่าแบบเหลี่ยม อันนี้ลูกค้าท่านนี้เลือกเป็นแบบกลมนั่นเองนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ ลูกแก้วนะคะ เป็นสีฟ้านั่นเองเนาะ แต่ตัวลูกแก้วนี้ก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ ว่าจะเอาสีแดงหรือสีน้ำเงิน เหมือนลูกค้าท่านนี้เลือกเป็นสีน้ำเงินนะคะทำให้รถดูเท่มากๆนะคะสำหรับ ไฟหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในโซนของด้านข้างบ้างนะคะ ว่ามีอะไรพิเศษพิเศษให้กับลูกค้าท่านนี้บ้างนะคะ
Did you get ready in the dark or something?
ค่ะเดี๋ยวแอมพาไปดูในโซนของด้านข้างและด้าน หลังกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับด้านข้างเนาะก็ยังใส่เป็นล้อ
'Cause you look like a beautiful nightmare.
Offset สิบ แปดนะคะอันนี้เรามี
Don't you know?
ลายล้อให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ แล้วก็ลายยางให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ ขอบ สิบแปด ขอบ ยี่สิบ นะคะ อันนี้เรามีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดเลยนะคะ จะทำให้รถคันนี้นะคะเป็นรถ ชุดแต่งที่เป็น wide body นะคะ แต่ว่าเป็นล้อ สิบแปด จะทำให้รถภายหลังของรถเนี่ยดูเท่แล้วก็ดูมีมิติเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ
Don't judge me.
โดยใช้
I just wish you knew.
ฟอนต์ภาษาอังกฤษตัวใหญ่เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนั่นเองเนาะ แล้วก็รวม ถึงนะคะตัวกันชนท้ายเหล็กอันนี้
That's just like you.
เรามีแบบให้ลูกค้าเลือกหลายแบบนะคะ ลูกค้าก็เลือกตาม ที่เราส่งให้ก็ได้นะคะ หรือว่ามีแบบในดวงใจในงบที่เราจัดสรรให้ลูกค้านะคะ เราก็ยินดีที่จะให้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ มีห่วงโอเมก้าสีแดงให้ มีไฟถอยด้านหลังให้นะคะ ตำแหน่งเซ็นเซอร์ยังอยู่ในจุดเดิมนะคะ เราไม่ได้ทำการถอดหรือทิ้งไปแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะคะะ สำหรับลูกค้าท่านนี้นะคะ เดินทางมาจากจังหวัดชัยภูมินะคะ เพื่อที่จะมารับรถกับเราที่นี่นะคะ เราก็มีบริการด้าน การส่งมอบรถให้เหมือนกันนะคะ แต่ลูกค้าก็เลือกที่จะมารับรถกับเราที่นี่นั่นเองนะคะ แล้วก็ ฝากลูกค้านะคะที่กดติดตามช่องทางของ YouTube แอม แอมไว้นะคะ ฝากเข้าไปดูคลิปนะคะ อยากแต่งรถสไตล์ไหนนะคะ capture หน้าจอแล้วก็ส่งเข้ามาให้แอมได้เลยนะคะ แอมก็ ยินดีจะนำเสนอข้อมูลดีๆนะคะ
I think you're really cool.
แล้วก็โปรโมชั่น
Yeah, that's what I said.
ที่ดีๆนะคะ เหมาะกับอาชีพลูกค้านะคะ แล้วก็ แนะนำ การ
You didn't break it, you bought it.
จัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าด้วยนะคะ จัดไฟแนนซ์กับแอมทุกท่านนะคะ แอมมีวิธีการที่จะแนะนำลูกค้านะคะ เพื่อให้ผ่านไฟแนนซ์ง่ายๆ ให้ลูกค้าของแอมทุกท่านแน่นอนนะคะ คนที่ซื้อรถกับแอมจะรู้ดีเนาะ นะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแอมจะเอารถรุ่นไหนมาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้แอมขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ ไม่มีเสียงดังเลยนะคะ ภายในตัวรถจะเสียงเงียบมากนะคะ เพราะว่าล้ออันนี้ออกแบบมาเพื่อให้รับเข้ากับตัวพื้นถนนที่เป็นพื้นเรียบนั่นเองนะคะ อันนี้จะลดเสียงลดแรงสั่นสะเทือนของล้อได้อย่างดีด้วยนะคะ อันนี้แล้วแต่เราทำการลองอะแดปเตอร์ออกมาให้ลูกค้าข้างละ สองจุดห้า เซนนะคะ อันนี้เพื่อให้ล้อไม่หุบเข้าไปในตัวรถมากเกินไปนะคะ เพราะว่าเราใส่ wide body ให้ลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้น wide body มันก็จะโป่งออกมาเนาะ เราจำเป็นจะต้องต่ออะแดปเตอร์ออกมาให้ลูกค้าข้างละ สองจุดห้า เซนนะคะ เพื่อให้ขนานเข้ากับตัวชุด wide body นั่นเองนะคะ สำหรับ accessory ทั้งหมดนะคะที่เราทำการเสริมเพิ่มเติมให้ลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบ้ากันรอยนะคะ หรือจะเป็นตัวสติกเกอร์ลายกราฟิก อันนี้เราก็มีแบบให้ลูกค้าเลือกนะคะ ลูกค้าก็เลือกตามที่ลูกค้าต้องการเนาะ เราก็ติดตามที่ลูกค้าเลือกมาทั้งหมดด้วยเช่นกันนะคะ ตัวราวหลังคาตัวฟิล์มนะคะ ตัวกันสาดอันนี้เราก็มีให้ลูกค้า ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราทำการใส่ให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยเนาะ แล้วก็รวมถึง ชิ้นไฮไลท์ชิ้นเอกเอกใหญ่ๆนะคะ อันนี้ขาดไม่ได้เลยเนาะ นั่นก็คือ roll bar หลังเหล็กของ Hagen นะคะ อันนี้มีสปอตไลท์ด้านหลังนะคะ ที่เป็นแสงสีฟ้าที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็รวมถึงตัวตะแกรงนะคะ อันนี้เป็นตะแกรงแคมปิ้งนะคะ ที่มาเป็นชุดเซตกับตัว roll bar หลังของ Hagen รุ่นนี้เลยนะคะสำหรับ ลูกค้าจะเห็นว่าภายในช่องของแอมอะค่ะ แอมจะติดติดตัว roll bar ที่มันใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็รับน้ำหนักได้จริงให้ลูกค้าเกือบเกือบทุกๆคันเลยนะคะสำหรับ ชุด wide body เนาะะ แล้วก็ในโซนของด้านหลังบ้างนะคะ จะมีไฟท้ายนะคะที่เห็นเด่นชัดตรงนี้เนาะเป็นไฟท้ายตัว J นะคะ ไฟเลี้ยว ไฟถอย ไฟเบรกนะคะ อันนี้อยู่ในโครม เดียวกันทั้งหมดด้วยเนาะ
Don't judge me.
แล้วก็รวมถึง
Just wish he knew.
ครอบฝาท้ายนะคะที่เป็นฟอร์ดภาษาอังกฤษใหญ่นะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกให้เราติดตั้งเป็นฟอร์ด พื้นดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวภาษาอังกฤษฟอร์ดเนี่ยเป็นดำเงานั่นเองนะคะทำให้ ภายหลังของรถเนี่ยดูเท่แล้วก็ดูมีมิติเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ โดยใช้ ฟอนต์ภาษาอังกฤษตัวใหญ่เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนั่นเองเนาะ แล้วก็รวมถึงนะคะตัวกันชนท้ายเหล็กอันนี้ เรามีแบบให้ลูกค้าเลือกหลายแบบนะคะ ลูกค้าก็เลือกตาม ที่เราส่งให้ก็ได้นะคะ หรือว่ามีแบบในดวงใจในงบที่เราจัดสรรให้ลูกค้านะคะ เราก็ยินดีที่จะให้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ มีห่วงโอเมก้าสีแดงให้ มีไฟถอยด้านหลังให้นะคะ ตำแหน่งเซ็นเซอร์ยังอยู่ในจุดเดิมนะคะ เราไม่ได้ทำการถอดหรือทิ้งไปแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะคะะ สำหรับลูกค้าท่านนี้นะคะ เดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีจังหวัดชัยภูมินะคะ เพื่อที่จะมารับรถกับเราที่นี่นะคะ เราก็มีบริการด้าน
I think you're really cool.
การส่ง มอบรถให้เหมือนกันนะคะ แต่ลูกค้าก็เลือกที่จะมา รับรถกับเราที่นี่นั่นเองนะคะ
Yeah, that's what I said.
แล้วก็ ฝากลูกค้านะคะที่กดติดตามช่องทางของ YouTube แอม แอมไว้นะคะ ฝากเข้าไปดูคลิปนะคะ อยากแต่งรถสไตล์ไหนนะคะ capture หน้าจอแล้วก็ส่งเข้ามาให้แอมได้เลยนะคะ แอมก็ยินดีจะนำเสนอข้อมูลดีๆนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นที่ดีๆนะคะ เหมาะกับอาชีพลูกค้านะคะ แล้วก็แนะนำการ จัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าด้วยนะคะ จัดไฟแนนซ์กับแอมทุกท่านนะคะ แอมมีวิธีการที่จะแนะนำลูกค้านะคะ เพื่อให้ผ่านไฟแนนซ์ง่ายๆ ให้ลูกค้าของแอมทุกท่านแน่นอนนะคะ คนที่ซื้อรถกับแอมจะรู้ดีเนาะนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแอมจะเอารถรุ่นไหนมาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้แอมขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ